สวัสดีครับผมพี่นัทนะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวรถสเกลสีสวยอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น รถจากค่าย Xiaomi นะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้ว Xiaomi เนี่ยเขาผลิตของออกมาหลายๆอย่างนะครับทีนี้ โดดมาเล่นตลาดในวงการ RC ด้วยนะครับนี่งานที่เขาออกมา บอกเลยว่างานสวยอ่ะสวยสุดๆนะครับดูเรื่องของสเกลนะครับตัวนี้เป็นรถ Suzuki Jimny นะครับนี่สเกลเข้ามาอยู่ที่หนึ่งต่อสิบหกแบตเตอรี่ชาร์จนะครับแล้วที่สำคัญ Xiaomi ทำเนี่ยผมบอกเลยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคืออะไร มันไม่มีรีโมทแต่มันเป็นรถบังคับอ่าเห็นไหมมันแปลกไหมว่าทำไมถึงไม่มีรถบังคับนี่มันใช้ตัวนี้ control แอป control นะครับ ลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นแอปพลิเคชัน control จาก Xiaomi นะครับเขาออกออกแอปมาลูกเล่นถือว่าดีเลย smooth มากนะครับที่สำคัญ ระบบจัดเต็มจัดเต็มหมายความว่าตัวรถเนี่ยเหมือนรถโปรคือมี speed control นะครับมี servo ในการเลี้ยวนะครับนี่แล้วก็ฟังก์ชันในลูกเล่นต่างๆเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงว่าเป็นอะไรนะครับก่อนอื่นดูของอุปกรณ์ในกล่องก่อนว่ามีอะไรบ้างเปิดมาอันนี้คือ packaging เขาผมบอกว่าแข็งแรงนะครับสวยงามเลย ตัวนี้จริงๆเอาวางโชว์ก็ได้นะเอาไปเล่นก็สวยอยู่นะครับอ่ะไม่เป็นไรดูในส่วนนี้นะครับอุปกรณ์ให้มา ชาร์จ ยู เอส บี นะครับคู่มือสติ๊กเกอร์นะครับ Suzuki และที่สำคัญนี่นี่นี่ดูระบบขับเคลื่อนเขาข้างล่างเห็นไหมครับ เป็นระบบเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ full time นะครับลักษณะนี้ โช้คผมบอกโช้คให้มันนุ่มอ่ะนุ่มนุ่มมากเหมือนสุดๆเมื่อเทียบกับสเกลแล้วผมลองแอบเล่นแล้วนิดนึงผมว่ามันมัน smooth มากเอามาลองปีนเล่นนะครับ โอ้โอเคมาดูส่วนของท้ายนะครับที่ชาร์จเขาอยู่ตรงนี้ แนะนำนี่นี่นี่ รูชาร์จเขานะครับอยู่ตรงท่อไอเสียนะครับเสียบใส่ชาร์จ ยู เอส บี ตรงนี้เข้าไปเลยนะครับแบตเตอรี่เขาชาร์จหนึ่งครั้ง ประมาณเก้าสิบนาทีเล่นได้ประมาณสามสิบนาทีนะครับแบตเขาเป็น หนึ่ง เอส นะครับห้าร้อยมิลลิแอมป์นะอันนี้คือสเปคนะครับ ขนาดของรถรุ่นนี้ก็อยู่ที่หนึ่งต่อหกนะครับ ของแต่งรุ่นนี้ผมแอบดูมาแล้วพอมีพอมีนะเห็นเขามีคนเอาเอาเข้ามาจำหน่ายหลายคนอยู่เหมือนกันนะเรื่องของแต่งเรื่องอะไรนะครับ ผมชอบไฟหน้าเขามากเลยงานเหมือนจริงสุดๆนะครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปอธิบายฟังก์ชันและการใช้งานของรถรุ่นนี้กัน ครับหลังจากที่เราติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วนะครับทีนี้ขออธิบายเรื่องฟังก์ชันต่างๆของการใช้งานของรถรุ่นนี้นะครับโอเคเริ่มแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของ คันเร่งนะครับซ้ายขวาตัวนี้นะครับแล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นระบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับดูนะครับเลี้ยวซ้ายจะเป็น servo นะเพราะนั้นเราเลี้ยวนิดเดียวมันก็จะไปนิดเดียวเห็นไหมตอบสนองตามมือผมนะครับ โอเคมาดูในฟังก์ชันส่วนด้านบนนี้นะครับตัวนี้กดเข้าไป มันจะเป็นระบบ gravity sensor หมายความว่าเดินหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับเดินหน้าตัวนี้แต่เวลาเลี้ยวให้เราเอียง เห็นไหมครับ เอียงโทรศัพท์ นี่โทรศัพท์ก็จะเอียงลักษณะนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ ผมปิดไปก่อน อ่ะ มาดูปุ่มของตัวนี้นะครับ ปุ่มอันนี้จะเป็นเรื่องของ sub trim นะครับ หมายความว่ารถวิ่งไปแล้วด้านบนนะครับ เกิดกินซ้ายแล้วก็ trim ขวานะครับ สังเกตเวลาผมตั้งนะนะล้อมันก็จะตั้งลักษณะนี้ เพราะนั้นผมเลี้ยวไงก็แล้วแต่ กลับมาตำแหน่งเดิม เพราะฉะนั้นอาการให้ดูอย่างนี้ ให้เราทำทำการวิ่งแล้วก็ค่อยๆแต่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของ speed นะครับ trim speed ผมลองแล้วปุ่มนี้ไม่ค่อยได้ใช้ใช้เท่าไหร่นะครับ อ่า จากนั้นให้เราทำการปิดแอปเขา นะครับมานี้ อ่า ปิดไปเลยนะครับ เสร็จ ปิดตรงนี้นะครับ โอเค มาดูส่วนของตัวนี้คืออะไรเอ่ย เข้าไปดู อ๋อ อันนี้คือรายละเอียดของรถรุ่นนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมขอผ่านไปแล้วกัน อ่ะ มาดูในปุ่มนี้นะครับ ปุ่มตัวด้านล่างนี้คือปุ่ม speed นะครับ เป็น low กับ high หมายความว่า ผมแตะหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นโหมด low นะครับ มันจะวิ่งได้นิดเดียว อ่ะ ผมลองลองหงายล้อดูแล้วกันนะครับ ลองวิ่งดู ดูรอบนะ อ่ะมันจะแค่นี้ ขอความนิดนึงนะครับ เอาละ ผมแตะสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมไป test แล้วลองปุ่มนี้ให้ดู รอบมันจะแค่นี้นะครับ แต่เมื่อไหร่ผมปลดออกนะครับ ฟังเสียงรอบนะ เนี่ย รอบมันจะดี มาดูในคำสั่งสุดท้ายนะครับ คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้หมายความว่าเป็นปุ่ม Engine Brake เวลาเราเร่ง รถมันจะหยุดนะครับ มันจะใช้ใช้ในกรณีเราขึ้นเนินนะครับ ลดอาการไหล สมมติว่าเราต้องการปีนขึ้นทางชันแล้วเราปล่อยคันเร่ง รถมันจะหยุดนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ในโหมดคำสั่งปกติ ดูอาการนะครับ รถมันจะวิ่งแบบนี้ เนี่ยมันจะไหลเห็นไหมฮะ เพราะนั้นมันจะไม่มีของของลักษณะของเบรก drag brake ที่อยู่นะครับ ก็ใช้ในกรณีเราปีนเนินเพื่อป้องกันอาการไหลของรถนะครับ เนี่ยเป็นอันจบของรถรุ่นนี้นะครับ วิธีการบังคับง่ายมาก เดี๋ยวเราไปวิ่งกันต่อเลย ไป